เครื่องบินของสายการบินอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์ตกครับคุณผู้ชมที่คาซัคสถานแต่ปรากฏว่ามีผู้รอดชีวิตมากถึง ยี่สิบแปด คนและนี่เป็นภาพนาทีที่เครื่องตกลงสู่พื้นครับ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งอยู่ในอาคารใกล้เคียงกับสนามบินสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ครับ จริงๆเครื่องบินกำลังแล่นลงจอดฉุกเฉินนะครับขออนุญาตลงจอดฉุกเฉินแล้วปรากฏว่าช่วงลง กระแทกพื้นแล้วระเบิดครับ กลายเป็นลูกไฟขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เปลวเพลิง พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เจ้าหน้าที่กู้ภัยของคาซัคสถานพยายามดับไฟที่จุดเกิดเหตุนะครับ ช่วงแรกมีรายงานว่ามีผู้รอดชีวิตบางส่วนเราเพิ่งได้รับการยืนยันเมื่อสักครู่ว่ามีผู้รอดชีวิต ยี่สิบแปด คนจากผู้โดยสารและลูกเรือบนเครื่องบินเที่ยวนี้ หกสิบเจ็ด ราย คุณผู้ชมครับมีภาพนาทีในขณะที่เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปช่วยผู้โดยสารออกมา
Самолет упал. Чё, куда я?
เป็นภาษารัสเซียนะครับ
Сиди, пусть сидит. Тут люди упали. Самолет разбился.
ถ้าจะให้แปลคร่าวๆเนี่ย เป็นเสียงของ
Самолет упал. Чё, куда я?
เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าจะต้องเอาผู้รอดชีวิตไปไว้ตรงไหนจะต้องเอาไปไว้ตรงไหน แล้วก็จะมีเสียงตะโกนบอกให้ระวังด้วยอย่าลากพวกเขาไปไกล ตอนนี้เครื่องตกแล้วเกิดอุบัติเหตุเครื่องบินตก
Люди упали.
ที่เห็นนี่คือผู้รอดชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
Самолет разбился.
แล้วตามมาด้วยภาพความเสีย หายเครื่องบินขาดครึ่งลำเลยตูน
Самолет упал. Чё, куда я?
อืม
เนี่ยฮะพอกระแทกพื้นปุ๊บระเบิด อันนี้สันนิษฐานจากภาพส่วนที่รอดจะเป็นส่วนนี้หรือเปล่าเพราะอีกส่วนหนึ่งระเบิด
อืม
อันนี้สันนิษฐานจากภาพนะฮะคุณผู้ชม กระทรวงคมนาคมของคาซัคสถานเผยว่าเป็นเที่ยวบิน เจ สองแปดสองสี่สาม แล่นออกจากกรุงคาบูเมืองหลวงของอาเซอร์ไบจานมีผู้โดยสารและลูกเรือรวม หกสิบเจ็ด เป็นผู้โดยสาร หกสิบสอง ลูกเรือ ห้า กำลังจะมุ่งหน้าไปยังเมืองกรอสนีในเชชเนียของรัสเซีย มีรายงานว่านักบินเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนเส้นทางเนื่องจากว่ากรอสนีตอนนั้นหมอกลงจัดนักบินเตรียมลงจอดฉุกเฉินที่คาซัคสถานแต่ปรากฏว่าช่วงลงจอด ประสบอุบัติเหตุอย่างที่เห็นในภาพ สายการบินอาเซอร์ไบจานได้โพสต์บนโซเชียลมีเดียระบุว่าเครื่องบินของตนต้องลงจอดฉุกเฉินห่างจากเมืองอักเตาในคาซัคสถานไป สาม กิโลเมตร สำนักข่าวอินเตอร์แฟกซ์ของรัสเซียรายงานว่าทางการคาซัคสถานเริ่มตรวจสอบความเป็นไปได้ของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วรวมถึงปัญหาที่แท้จริงว่าเกิดจากทางเทคนิคซึ่งอาจจะนำไปสู่สาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้หรือไม่
เนี่ยค่ะ ออกจากกรุงบากู เมืองหลวงของอาเซอร์ไบจานนะคะกำลังจะมุ่งหน้าไปเมืองกรอสนีในเชชเนียรัสเซีย แต่ประสบอุบัติเหตุซะก่อน หวังว่าจะมีผู้รอดชีวิตมากขึ้นนะคะ แต่ดูจากภาพแล้วก็น่ากลัวจริงๆ
ใช่ครับ
อ่ะมาที่การเมือง